สถานีตำรวจภูธรหล่มเก่า ปัจจุบันอยู่ภายใต้อำนวยการของพันตำรวจเอกธีรศักดิ์ สารภูสิทธิสัน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่า ได้ปฏิบัติตามข้อสั่งการของพลตำรวจตรี สารนัยคงเมือง ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ จากนโยบายของพลตำรวจโทกิติศักดิ์ ดุรงควิบูลย์ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 สถานีตำรวจภูธรหล่มเก่า ขอสรุปปัญหาและแนวทางการแก้ไขปัญหา ผลกระทบจากกลุ่มนักท่องเที่ยว ที่นัดกันขับขี่รถจักรยานยนต์ มาจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยการจัดทริป จากกรณีศึกษา พื้นที่อำเภอหล่มเก่า และแหล่งท่องเที่ยวภูทับเบิก ดังนี้ ปัญหาจากทริปรถจักรยานยนต์ เกิดจากการฝ่าฝืนกฎจราจร และขาดวินัยในการขับขี่ เช่น ไม่สวมหมวกนิรภัย แข่งรถในทางสาธารณะ ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น ไม่ให้เกียรติสถานที่และเขตพื้นที่ชุมชน ขับรถในท่าทางที่หวาดเสียว เป็นต้น
นะครับก็ได้กติการ่วมกันนะครับว่า จะใช้ระบบ จอดรวมเป็นพื้นที่ที่นะครับแล้วก็ พากันไปเป็นช่วงเวลาที่ไม่ใช่เป็นชั่วโมงเร่งด่วนหรือชั่วโมงที่มีความคับคั่งของผู้ใช้รถใช้ถนน
ปัญหาที่เกิดจากการจัดทริป ซึ่งหมายถึงการรวมตัวกันขี่จักรยานยนต์ และละเลยมาตรการด้านความปลอดภัย เช่น การไม่สวมหมวกนิรภัย หรือการขับขี่ ในลักษณะที่เสี่ยงอันตราย และการรวมกลุ่มกันอาจทำให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญกับประชาชนโดยส่วนมากได้ มีความเสี่ยงต่ออุบัติเหตุบนท้องถนน การขับขี่โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย และวินัยของการขับขี่ที่ดี อาจนำไปสู่อุบัติเหตุที่รุนแรงได้ เกิดเสียงรบกวนในชุมชน การรวมตัวของจักรยานยนต์หลายคันที่เสียงดังทำให้เกิดเสียงรบกวน แก่คนในชุมชนและบริเวณใกล้เคียง เกิดความไม่ปลอดภัยแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนอื่นๆ การขับขี่ที่หวาดเสียว และเสียงดังทำให้ผู้ใช้ถนนคนอื่น รู้สึกไม่ปลอดภัยและเสียสมาธิ สร้างความเสียหายต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยว เมื่อมีการจัดทริปที่ก่อปัญหานี้ในพื้นที่ต่างๆ จะสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่ดีให้แก่ชุมชน เช่น เสียงดังบริเวณที่พักบนภูทับเบิก โดยมีการหันลำโพงไปยังทิศทางห้องพักของคนอื่น จนสร้างความเดือดร้อนรำคาญอย่างมาก เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เยาวชน พฤติกรรมการขับขี่ที่ละเลยความปลอดภัย อาจเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้แก่เยาวชน และส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยง ผู้จัดทริปหรือแกนนำไม่สามารถควบคุมผู้ที่มาร่วมทริปได้ ภาพรวมสถานการณ์ปี 2568 และการสืบสวนหาข่าว ลักษณะการเคลื่อนไหวของทริปน้ำไม่อาบปี 2568 เป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะทริปไร้หัว ไม่มีผู้จัดชัดเจน ซึ่งแตกต่างจากปี 2567 ที่มีผู้จัดหลักชัดเจน มีลักษณะชักนำโดยอ้อม แบบใช้กลยุทธ์ บทเรียนที่นำมาใช้ มีการปรับการทำงานเป็นสืบสวนเชิงลึกทั้งโซเชียล ภาคพื้นดิน ตามแนวทางของปี 67 สถานีตำรวจภูธรหล่มเก่า ได้ดำเนินการตามมาตรการที่ผ่านมา ดังนี้ได้ประชุมเตรียมความพร้อม ทริปน้ำไม่อาบเพื่อขับเคลื่อนตามมาตรการ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนโดยส่วนมาก ได้มีการประชุมกับฝ่ายปกครองอำเภอหล่มเก่า เพื่อหาแนวทางการปฏิบัติร่วมกัน แบบบูรณาการทุกภาคส่วน การรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนและนักท่องเที่ยว ประชุมกับหัวหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ สาขาหล่มสัก ถึงแนวทางในการบังคับใช้กฎหมาย กวดขัน จับกุม รถยนต์รถจักรยานยนต์ ที่ผิดกฎหมาย ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พุทธศักราช 2565 เพื่อหาแนวทางการปฏิบัติร่วมกัน แบบบูรณาการทุกภาคส่วน ให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม จัดทำคำสั่งสถานีตำรวจภูธรหล่มเก่า แต่งตั้งเจ้าพนักงานจราจร ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบก พุทธศักราช 2522 ชุดปฏิบัติการประชาสัมพันธ์เชิงรุก ผ่านระบบการสื่อสารสมัยใหม่
ครับในการเป็นผู้ขี่นะครับจะต้องมีความพร้อมร่างกายจะต้องไม่อดหลับอดนอนมานะครับ ดื่มก็ขับไม่ได้นะครับ ร่างกายต้องแข็งแรงนะครับ อันนี้คร่าวๆนะครับ ข้อ2นะครับในส่วนสำคัญมากครับในส่วนของรถจักรยานยนต์นะครับที่มานะครับ ต้องพร้อมมากๆนะครับ ลมยางต้องดีนะครับหม้อน้ำน้ำต้องเต็มนะครับ เพราะว่าขึ้นเขามาเนี่ยลำบากอยู่แล้วนะครับ แต่รายละเอียดอย่างที่ว่านะครับ มันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านไปอ่านอีกครั้งนะครับ อันที่3นะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ การขับขี่ยังไงก็ต้องเคารพกฎจราจรเมาแล้วขับนะครับ ก็จับติดคุกนะครับ ก็ตามภาพเลยนะครับป้ายต่อมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ เสียงดังก่อกวนดัดแปลงนะครับ จับยึด รถส่งให้ขนส่งนะครับ ก็ตามภาพเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเจอจับปรับติดคุกนะครับ จับจริงด้วยนะครับ ทั้ง3ข้อนะครับ แข่งรถในทางสาธารณะนะครับ2ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นนะครับ3ก็เหมือนเดิมนะฮะเมาแล้วขับนะครับ
มีการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบ หาข่าวสถานที่จัดกิจกรรม ของทริปน้ำไม่อาบ
เช้ามืดวันเสาร์นี่ พี่พูดถูกไหมว่าจริงๆมันมาทั้งประเทศหรือมาเฉพาะกลุ่ม
ถ้าเอาในจริงๆก็ทั้งประเทศนะมาทุกจังหวัด
พี่กำลังจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าพูดว่ามาทั่วทุกทิศเนี่ยก็จะมาหลายทางเลยทั้งสองท่านอยู่ในห้องประชุมผ่านระบบซูมนะครับ
ประชาสัมพันธ์งดใช้เสียง หลังเวลา 4 ทุ่มตรง ภายในบริเวณภูทับเบิกการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้า เพื่ออำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้แก่นักท่องเที่ยว และป้องกันการแข่งรถในทาง ตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร และรักษาความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยว ร่วมกับฝ่ายปกครอง ตำรวจทางหลวง ตำรวจท่องเที่ยว กรมทางหลวง กรมการขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์เขตหล่มสัก จากการถอดบทเรียนของทริปน้ำไม่อาบของที่ผ่านมา ประชาสัมพันธ์ พูดคุยทำความเข้าใจกับตัวผู้จัดทริปหรือแกนนำ เพื่อวางกฎเกณฑ์ กติกา และมาตรการก่อนที่ทริปจะเข้ามายังพื้นที่ให้ปฏิบัติตามกฎจราจร ติดแผ่นป้ายทะเบียน พร้อมสำเนาคู่มือรถ ประสานไปยังหน่วยงานอื่น เพื่อร่วมกันบูรณาการในทุกภาคส่วน ได้แก่ ตำรวจภูธรจังหวัดข้างเคียง ช่วยคัดกรองตั้งแต่ต้นทาง ขนส่งจังหวัดเพชรบูรณ์ กรณีท่อดัง ควันดำ อำเภอหล่มเก่า สรรพสามิตพื้นที่เพชรบูรณ์ กรณีการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สาธารณสุขอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบล ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ร่วมกันตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจร เพื่อป้องกันปราบปรามการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง ตามเส้นทางหลักและเส้นทางรอง รวมไปถึงพื้นที่ที่มีการจัดกิจกรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ให้แก่นักท่องเที่ยวและผู้ใช้รถใช้ถนน เพื่อป้องกัน ลดอุบัติเหตุและการสูญเสียบนท้องถนน ผลการจับกุม ตามมาตรการป้องกันปราบปราม การแข่งรถในทาง และความผิดอื่นที่เกี่ยวข้อง ทริปน้ำไม่อาบ ห้วงวันที่ 22 ถึง 23 พฤศจิกายน 2568 ดังนี้ ไม่สวมหมวกนิรภัย 1 ราย ขับรถโดยไม่ได้รับอนุญาต 86 ราย อุปกรณ์ส่วนควบไม่ครบถ้วน 226 ราย ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน 7 ราย ไม่ชำระภาษีประจำปี 9 ราย รวมทั้งหมด 329 ราย ข้อดีของทริป ได้แก่ เสริมการท่องเที่ยวในบางพื้นที่ บางทริปอาจมีการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยว ทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอย และส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชน ทริปสายบุญ บางทริปอาจมีการเดินทาง โดยมีจุดหมายปลายทางคือการร่วมทำบุญ เช่น ทอดกฐินบูรณะสร้างศาลาวัด